สวัสดีครับ ครัวนายพลพาแซ่บเอาเคล็ดลับการเวฟข้าวที่เราซื้อจากตลาดมาเวลาเรากินไม่หมดใช่ไหมครับตอนเช้าเราจะกินอีกทีหนึ่งคือมันจะแข็ง แต่นึ่งก็กระไรอยู่ทีนี้ก็เลยจะเวฟส่วนวิธีเคล็ดลับในการเวฟก็คือ ผมจะใส่เอาน้ำใส่ถ้วยแล้ววางไปในจานเพื่อเวฟด้วยนะครับเนี่ย ก็คือจะแกะข้าวอยู่ถุงก็คือจะวางตามนี้เลยแบบนี้เลย แล้วก็เอาถ้วยมาวางแล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำไป และนำเข้าไมโครเวฟ เวลาเวฟออกมาเนี่ยตัวข้าวเนี่ยจะนุ่ม อันนี้ผมจะเวฟอยู่ประมาณ 4 นาทีนะเนี่ยครับคือข้าวที่ได้ออกมาเนี่ยคือนุ่มเหมือนเรานึ่งเลย นะครับแล้วมันจะ test อีกทีหนึ่งคือตัวนี้ผมจะไม่ใส่น้ำ อยากจะเห็นชัดเจนว่าตัวที่ไม่ใส่น้ำข้าวที่ไม่ใส่น้ำเนี่ยคือจะแข็งเนี่ยคือเวฟ4 นาทีเท่ากันนะ เราดูว่ามันคือข้าวที่ออกมาเนี่ย แข็งโป๊กเลยครับ กินไม่ได้เลยแหละเนี่ย จับนี่ยัง บีบไม่เข้าเลยครับเนี่ย แข็งโป๊กเลยอ่ะ เห็นไหมครับเคล็ดลับเล็กๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้และสำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ